Open your mind to the energy flow. Let wisdom guide you wherever you
วันนี้เราจะมาพูด ถึงบุคคลที่มีอิทธิพลต่อการพัฒนาตัวเองและการ Manifest มากที่สุดคนหนึ่งในศตวรรษที่ ยี่สิบ นั่นก็คือคุณ Neville goddard เขาเป็นคนที่บุกเบิกแนวคิดที่ว่าจินตนาการคือพลังสร้างสรรค์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาล ความคิดและความรู้สึกของเราเป็นตัวกำหนดโลกความเป็นจริงของเราด้วย แนวคิดของเขานะครับไม่เพียงแต่จะเปลี่ยนชีวิตของผู้คนนับล้าน แต่ยังเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาตัวเองในยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะเรื่องของกฎแรงดึงดูดและการ Manifest ในตอนนี้นะครับเราจะพาคุณไปรู้จักกับแก่นแท้ของคำสอนที่ทรงพลัง ที่จะช่วยให้คุณเข้าใจนะครับว่าทำไมการควบคุมจินตนาการและความคิด จึงเป็นกุญแจสำคัญสู่ชีวิตที่คุณปรารถนา สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับ Wisdom Vibes ได้ทุกอย่างด้วยพลังบวก พอดแคสต์ที่จะช่วยยกระดับคลื่นพลังงานของคุณ เมื่อคุณอยู่ในระดับพลังงานที่ดี สิ่งดีๆจะอยู่รอบตัวคุณเสมอ เพราะทุกสิ่งในจักรวาลล้วนแล้วแต่เป็นพลังงาน ก่อนที่จะเริ่มเนื้อหาวันนี้นะครับ ผมอยากจะบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ชมวิดีโอในช่องนี้ยังไม่ได้กดติดตาม Wisdom Vibes ถ้าเกิดคุณนะครับเป็นหนึ่งในนั้น ช่วยกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับเพื่อที่คุณและผมจะได้เติบโตไปด้วยกันบนเส้นทางของการเดินทางภายในที่เต็มไปด้วยพลังงานดีๆ ขอบคุณครับ เริ่มต้นนะครับ เรามาทำความรู้จักกับคุณ Neville goddard กันนิดนึงดีกว่านะฮะ คุณเนวิลเนี่ยนะครับเกิดที่เกาะบาเบโดสนะฮะ แล้วก็เดินทางมายังสหรัฐอเมริกาตั้งแต่ตอนอายุ สิบเจ็ด ปี เพื่อมาศึกษาเรื่องของการแสดงนะครับซึ่งต่อมานะฮะเขาเองเนี่ยก็พอที่จะไปได้ดีอยู่บ้างในวงการละครเวทีแล้วก็วงการภาพยนตร์ แต่ในช่วงปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะครับเขาได้พบกับครูผู้ลึกลับคนหนึ่งนะฮะชื่อว่า abdullah ชายสีผิวนะครับที่มีเชื้อสายยิว abdullah นะครับสอนให้คุณเนวิลเนี่ยนะฮะเข้าใจศาสตร์ลึกลับนะครับเกี่ยวกับจิตวิญญาณที่ชื่อว่าคับบาลานะครับแล้วก็เรื่องของศาสตร์ตัวเลขต่างๆ หัวใจหลักในคำสอนของ abdullah เนี่ยนะครับเขาบอกว่าไม่มีสาเหตุใดๆนอกเหนือจากการจัดการความคิดของตัวเอง และเขาก็ยังสอนให้คุณเนวิลนะฮะเข้าใจว่าพระคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยนะครับเป็นเรื่องราวเชิงจิตวิทยาไม่ใช่ประวัติศาสตร์ หลังจากศึกษาอยู่กับ abdullah นะครับเป็นเวลา ห้า ปีในที่สุดคุณเนวิลเนี่ยก็ละทิ้งอาชีพนักแสดงนะครับแล้วก็หันมาเป็นนักเขียนแล้วก็เป็นนักบรรยายนะครับด้านปรัชญาทางจิตวิญญาณอย่างเต็มตัว ถึงแม้ว่าคุณเนวิลนะครับจะจากโลกนี้ไปตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง นะฮะ แล้วก็ในตอนนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นที่รู้จักมากนัก แต่ว่าปัจจุบันนะครับเขากลับกลายเป็นบุคคลที่มีผู้ติดตามเนี่ยจำนวนมหาศาลนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นงานเขียนแล้วก็คำสอนของเขาเนี่ยได้ถูกนำมาเผยแพร่ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ หนังสือของเขาที่เคยหายากตอนนี้ถูกตีพิมพ์ใหม่เนี่ยหลายฉบับ แล้วก็ขายได้หลายแสนเล่มต่อปีทั้งในรูปแบบหนังสือ อ่า หนังสือเสียงแล้วก็รูปแบบดิจิตอล ตอนนี้เราเริ่มที่จะรู้จักคุณ Neville goddard กันแล้วนะฮะ ทีนี้เรามาเรียนรู้ สิบ หลักการสำคัญนะครับ จากคำสอนอันทรงพลังของคุณ Neville goddard ที่จะช่วยให้คุณสามารถสร้างชีวิตในแบบที่ต้องการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อที่หนึ่งนะครับ การสมมุติว่าความฝันเนี่ยเป็นจริงแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นหลักการสำคัญของคุณเนวิลก็ได้นะฮะ คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะรู้จักกันในกฎของการสมมุติ หรือว่า the law of assumption นะครับ เขาบอกว่าอะไรก็ตามนะฮะที่เราเนี่ยสมมุติว่ามันเป็นจริงในใจ มันจะเป็นจริงในชีวิตของเรา มันก็คือการสมมุติว่าสิ่งที่คุณต้องการนั้นเนี่ยมันเป็นจริงแล้วนะครับ ไม่ใช่แค่การหวังว่าจะได้สิ่งนั้นหรือว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้น แต่คุณเนี่ยต้องรู้สึกให้ได้อย่างเต็มอกว่าคุณมีสิ่งนั้นหรือว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นกับคุณแล้วเรียบร้อยนะครับ วิธีปฏิบัตินะครับให้คุณหลับตาแล้วก็จินตนาการนะครับอย่างชัดเจนถึงภาพความฝันหรือว่าสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้ว ให้ใช้ประสาทสัมผัสทั้งหมดของคุณนะครับ รู้สึกถึงความสุขความตื่นเต้นแล้วก็ความสงบที่เกิดขึ้น แล้วก็พยายามทำให้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ จนรู้สึกว่าสิ่งนี้เนี่ยมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของคุณจริงๆ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าในช่วงเริ่มต้นนะฮะถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยฝึกจินตนาการนะครับ อาจจะเป็นเรื่องที่ทำได้ค่อนข้างที่จะยาก อยู่บ้างนะฮะ แต่ว่าเชื่อได้เลยนะครับว่าถ้าเกิดเราทำบ่อยๆเนี่ยมันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ข้อที่สองนะครับ พลังแห่งจินตนาการ คุณเนวิลนะครับเชื่อว่าจินตนาการคือพลังสร้างสรรค์ของจักรวาล ไม่ใช่แค่การฝันกลางวันธรรมดาทั่วๆไป การควบคุมจินตนาการเนี่ยก็เลยหมายถึงการควบคุมความเป็นจริงของคุณด้วย วิธีการปฏิบัตินะครับ อย่าคิดถึงสิ่งที่คุณอยากได้หรือว่าอยากเป็นว่ามันเป็นสิ่งที่มันไกลตัวนะครับ แต่ให้คิดจากมุมมองที่ว่าคุณน่ะมีสิ่งนั้นอยู่แล้ว จินตนาการถึงสถานการณ์ที่ความฝันของคุณเนี่ยมันเป็นจริง ใช้รายละเอียดปลีกย่อยนะครับ แล้วก็พยายามทำให้เกิดความรู้สึกทุกๆอย่างนะครับ เพื่อทำให้ภาพนั้นเนี่ยมันชัดเจนที่สุดนะฮะ นี่ก็คือพลังแห่งจินตนาการนะครับ ข้อที่สามนะครับ มีชีวิตในจุดที่คุณต้องการนะฮะ แนวคิดนี้เนี่ยท้าทายให้คุณนะครับ ไม่เพียงแค่รอให้สิ่งที่คุณต้องการเนี่ยเกิดขึ้นก่อนนะฮะ แต่ว่าให้เริ่มนะฮะใช้ชีวิตเหมือนกับว่ามันเกิดขึ้นแล้ว นี่ไม่ใช่เป็นการเสแสร้งแกล้งทำนะครับ แต่ว่าเป็นการปรับเปลี่ยนความรู้สึกภายใน ให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายของคุณที่คุณมีนะฮะ วิธีการปฏิบัตินะครับ ถ้าเกิดตอนนี้นะฮะคุณเป็นคนที่สำเร็จอย่างที่คุณใฝ่ฝันเอาไว้ หรือว่าได้สิ่งที่คุณต้องการแล้ว คุณจะแสดงออกหรือว่ารู้สึกหรือว่าตอบสนองสิ่งเหล่านี้ยังไง ให้คุณเริ่มแสดงบทบาทนั้นออกมาเลยนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางจิตใจนี้นะจะเชื่อมช่องว่างระหว่างสถานะปัจจุบันกับความเป็นจริงที่คุณต้องการ เมื่อคุณทำได้อย่างซ้ำๆนะครับ ความเป็นจริงนั้นเนี่ยก็จะเริ่มปรากฏในชีวิตจริงของคุณด้วย ข้อที่สี่นะครับ ความรู้สึกคือความลับ คุณเนวิลนะครับย้ำเรื่องนี้มากๆนะฮะว่าการคิดถึงสิ่งที่คุณต้องการแค่นั้นเนี่ยมันไม่พอ คุณต้องรู้สึกเหมือนกับว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นจริงแล้ว อารมณ์เนี่ยนะครับคือเชื้อเพลิงที่เติมพลังให้กับความฝัน ช่วยให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยฝังลึกลงในจิตใต้สำนึกของเราได้อย่างดี วิธีการปฏิบัติก็คือในระหว่างการจินตนาการนะครับ ให้กระตุ้นอารมณ์ที่คุณจะรู้สึกหากความฝันของคุณเนี่ยเป็นจริง รู้สึกถึงอารมณ์เหล่านี้อย่างลึกซึ้งแล้วก็ชัดเจนที่สุด ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความตื่นเต้น หรือว่าความโล่งใจ ยิ่งความรู้สึกชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ยิ่งประทับในจิตใต้สำนึกได้มากเท่านั้น ข้อที่ห้านะครับ บทสนทนาภายในหัวของคุณ บทสนทนาภายในหัวของคุณหรือว่าการพูดกับตัวเองนะครับ ที่คุณเนวิลเนี่ยเรียกว่า inner speech คือสิ่งที่กำลังหล่อหลอมความเป็นจริงของคุณเนี่ยอยู่ตลอดเวลา ทุกครั้งที่คุณพูดกับตัวเองว่ายังไง คุณกำลังมีอิทธิพลต่อจิตใต้สำนึกทั้งในทางบวกแล้วก็ทางลบ วิธีการปฏิบัตินะครับ ให้เราคอยสังเกตเสียงของความคิด เวลาที่เราพูดกับตัวเองเนี่ยตลอดทั้งวัน แทนที่ความคิดเชิงลบหรือว่าความเชื่อที่จำกัดด้วยประโยคดีๆนะครับ ที่มันสอดคล้องกับความต้องการที่คุณอยากเป็น หรือว่าสิ่งที่คุณอยากจะมี ให้พูดกับตัวเองในแบบที่สมมุติว่าสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยมันเป็นจริงแล้ว หรือว่าง่ายๆเลยนะครับ ก็คือการพูดกับตัวเองในเชิงบวกนั่นเอง ข้อที่หกนะครับ การจินตนาการก่อนนอนนะฮะ คุณเนวิลนะครับ เขามีหลักการที่เรียกว่าเป็น state akin to sleep นะครับ หรือว่าเรียกกันสั้นๆว่า เอ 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 ส นะฮะ เอส เอ ที เอส นะครับ เขาบอกว่าช่วงเวลาก่อนนอนหลับเนี่ยนะครับ เป็นช่วงเวลาสำคัญในการที่เราจะฝังความเชื่อใหม่ลงในจิตใต้สำนึก ช่วงสภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่นนะครับ จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยมันจะมีการทำงานที่ลดลง และมันจะทำให้ไม่มีแรงต้านนะครับ เวลาที่เราจะใส่จินตนาการใหม่ๆ ความเชื่อใหม่ๆเข้ามาในหัว แล้วก็จิตใต้สำนึกเนี่ยก็จะเปิดรับเรื่องเหล่านี้เนี่ยได้ดีขึ้นด้วย วิธีการก็คือขณะที่คุณกำลังจะหลับนะครับ จินตนาการถึงฉากหรือว่าภาพนะครับที่บ่งบอกว่าสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยเป็นจริงแล้ว แล้วก็เล่นฉากนี้ซ้ำๆจนรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติ แล้วก็มันเป็นความจริงของคุณ สภาวะผ่อนคลายแบบนี้นะครับ จะช่วยให้ความฝันของคุณเนี่ยจมลึกลงในจิตใต้สำนึก แล้วก็กลายเป็นความเชื่อที่จะช่วยให้สิ่งที่คุณต้องการเนี่ยเป็นจริงในที่สุด ข้อที่เจ็ดนะครับ การปล่อยวางนะฮะ ข้อนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วก็หลายๆคนเนี่ยมองข้ามนะครับ หลังจากที่เราจินตนาการว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยเป็นจริงแล้วก็รู้สึกถึงความจริงแบบนั้นได้แล้วนะครับ คุณจำเป็นที่จะต้องปล่อยวางความต้องการที่จะควบคุมว่ามันจะเกิดขึ้นยังไงเมื่อไหร่นะครับ การหมกมุ่นกับผลลัพธ์เนี่ยจะเป็นการสร้างแรงต้านแรงเสียดทาน ซึ่งทำให้กระบวนการ Manifest ล่าช้าหรือว่าไม่สำเร็จได้ วิธีการปฏิบัตินะฮะเมื่อคุณได้ทำการจินตนาการทุกอย่างนะครับให้คุณปล่อยผลลัพธ์นะครับสู่จักรวาลนะครับเชื่อมั่นนะฮะว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยจะนำสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยมาสู่ความเป็นจริงในวิธีที่ดีที่สุดในช่วงเวลาที่ดีที่สุดอย่างแน่นอน ข้อที่แปดนะครับ เชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น คุณเนวิลนะครับเขาอ้างอิงถึงคำสอนทางศาสนาแล้วก็ลัทธิลึกลับนะฮะเพื่อที่จะสนับสนุนแนวคิดของเขาโดยเฉพาะแนวคิดที่ว่าความเชื่อคือหลักฐานของสิ่งที่มองไม่เห็น ความเชื่อคือความสามารถในการไว้วางใจว่าพลังที่มองไม่เห็นของจิตใต้สำนึกและจักรวาลเนี่ยกำลังทำงานให้คุณก็คือให้คุณเชื่อไปเลยนะครับว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่อยู่เหนือเรากำลังทำงานให้ทุกอย่างที่เราต้องการเนี่ยเป็นจริง วิธีการปฏิบัตินะครับ สร้างความเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็นโดยที่เตือนตัวเองนะครับว่ากระบวนการที่มองไม่เห็นของจักรวาลเนี่ยกำลังทำงานเพื่อคุณถึงแม้ว่าโลกทางกายภาพนะครับหรือว่าสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่เนี่ยมันดูเหมือนจะไม่มีอะไรตอบสนองให้เชื่อมั่นนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยกำลังถูกสร้างและจะเกิดขึ้นในที่สุด ข้อที่เก้านะครับการปรับอาหารทางจิตใจคุณเนวิลแนะนำแนวคิดเรื่องของอาหารทางจิตนะครับซึ่งคล้ายกับอาหารทางกายภาพที่เรากินเข้าไปเนี่ยแหละครับแต่ว่าใช้กับความคิดของคุณเช่นเดียวกับที่คุณนะครับหลีกเลี่ยงอาหารขยะเพื่อที่สุขภาพของคุณเนี่ยจะดีขึ้น คุณก็ต้องหลีกเลี่ยงความคิดขยะที่ทำร้ายความเป็นอยู่ทางจิตใจแล้วก็อารมณ์ของเราด้วย วิธีการปฏิบัตินะฮะให้ความสนใจนะครับกับทุกความคิดที่ผ่านเข้ามาในใจคุณเขียนใหม่และแทนที่ความคิดที่ไม่สนับสนุนสถานะที่คุณต้องการ วิธีการก็คือให้คุณนะครับดูแลความคิดนะฮะที่ผ่านเข้ามาในหัวของคุณนะครับถ้าเกิดมันเป็นความคิดลบๆความคิดที่ไม่ดีนะครับก็อาจจะ เปลี่ยนมุมมองของมันนะฮะเขียนมันใหม่คิดในรูปแบบใหม่นะครับหรือว่าจะแทนที่ความคิดลบๆเนี่ยด้วยสิ่งดีๆเนี่ยไปเลยก็ได้นะครับ วิธีการที่ดีที่สุดของข้อนี้ก็คือการใช้คำยืนยันเชิงบวกหรือว่า affirmation นะครับที่เหมาะกับคุณนะฮะซึ่งตรงนี้นะครับคุณสามารถที่จะเข้าไปดูในกล่อง description ด้านล่างนะครับของคลิปนี้ผมจะมีนะฮะระบบที่ผมสร้างขึ้นมานะครับคุณสามารถที่จะตอบคำถามไม่กี่ข้อนะครับจากนั้นเนี่ย ระบบจะสร้างคำยืนยันเชิงบวกหรือว่า affirmation ที่ตรงกับตัวคุณมากที่สุดเพื่อที่คุณจะเอาไปใช้ในการสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับข้อที่สิบสะพานแห่งเหตุการณ์ คุณเนวิลบอกว่าเมื่อคุณวางใจได้แล้วนะครับว่าสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นจักรวาลจะจัดการให้เกิดผลลัพธ์นั้นและลำดับของเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับคุณเนวิลจะเรียกว่าสะพานแห่งเหตุการณ์ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องใดๆนะครับคุณจะชอบหรือไม่ชอบก็ตามไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคปัญหาหรือว่าเรื่องดีๆนะครับขอให้คุณไว้วางใจกระบวนการทั้งหมดเพราะว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับมันจะเป็นสะพานเพื่อพาคุณเนี่ยไปสู่ความเป็นจริงในสิ่งที่คุณต้องการนะครับ วิธีการปฏิบัตินะฮะหลังจากที่เราสมมุติแล้วก็เชื่อได้แล้วนะครับว่าความเป็นจริงหรือว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันจะเกิดขึ้น ให้ติดตามแล้วก็ตื่นตัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะครับ อย่าไปพยายามควบคุมมันนะครับ อย่ารู้สึกต่อต้าน แต่ให้เชื่อมั่นว่าทุกอย่างกำลังจะนำคุณไปสู่เป้าหมาย แม้ว่าสิ่งที่มันเข้ามานะครับ มันจะเป็นอุปสรรคเป็นปัญหานะฮะในช่วงแรก ให้มองว่าทุกเหตุการณ์เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการที่จะนำคุณไปสู่สิ่งที่คุณต้องการ และนี่ก็คือหลักการสำคัญ สิบ ข้อนะครับ จากคำสอนของคุณ Neville goddard ที่ผมนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนในวันนี้นะครับ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนได้ ลองนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณดู ผมเชื่อว่ามันจะช่วยให้คุณเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ และผมเองเนี่ยก็กำลังนำมาปรับใช้กับชีวิตของผมเช่นกัน คุณผู้ฟังคิดยังไงกับแนวคิดของคุณ Neville goddard กันบ้างครับ คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะฮะ และสำหรับวันนี้นะครับต้องลากันไปก่อน
Unleash the power, set your spirit free.
ขอให้ ทุกคนมีพลังงานที่ดีนะ ครับ สวัสดีครับ
Wisdom vibes, raising higher day by day. Wisdom vibes, lighting up your sacred way. When you tune into that frequency, everything flows naturally. Wisdom vibes, it's time to shine. Let your inner light divine.